มีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมไม่กล้าดูยอดเงินในบัญชี ไม่ใช่เพราะมันน้อย แต่เพราะมันติดลบ ตัวเลขสีแดงเล็กๆ บนหน้าจอกลับหนักกว่าภาระทั้งชีวิต มันไม่ใช่แค่หนี้ แต่มันคือความรู้สึกว่า เราพลาดแล้ว เราคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ และที่แย่ที่สุดคือ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มแก้ตรงไหน วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง ไม่ใช่ในฐานะคนรวย ไม่ใช่กูรูการเงิน แต่ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยล้มจนคิดว่าตัวเองไม่มีวันลุก แต่สุดท้ายกลับค้นพบว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากเงิน มันเริ่มจากวิธีคิด เรื่องนี้ไม่ได้สวย ไม่ได้เร็ว และไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียว แต่มันเกิดขึ้นจริง ผมโตมาในสภาพแวดล้อมที่เงินเป็นเรื่องตึงเครียด ผู้ใหญ่รอบตัวทำงานหนัก แต่ไม่เคยพูดถึงการวางแผน ไม่เคยสอนเรื่องเงิน สิ่งเดียวที่ได้ยินซ้ำๆคือทำงานไปเถอะ เดี๋ยวก็มีเงิน ผมเชื่อแบบนั้น และผมก็ทำงานหนักจริง ๆ หนักจนไม่มีเวลาใช้ชีวิต แต่แปลกมาก ยิ่งทำงาน เงินยิ่งไม่เหลือ ผมเริ่มใช้เงินก่อนหา เริ่มผ่อนก่อนมี เริ่มอยากเหมือนคนอื่น โดยไม่เคยถามตัวเองว่า เราพร้อมหรือยัง บัตรเครดิตใบแรกในชีวิต ให้ความรู้สึกเหมือนพลังวิเศษ อยากได้อะไรก็ได้ แค่รูด ไม่ต้องรอ ไม่ต้องอดทน ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่า ความสะดวกคือดอกเบี้ย และความอยากคือกับดัก หนี้ไม่ได้มาพร้อมเสียงดัง มันมาเงียบๆ เหมือนน้ำซึมเข้าบ้านทีละนิด จนวันที่คุณรู้ตัว ทั้งหลังชุ่มไปหมดแล้ว ผมเริ่มหมุนเงิน ยืมที่หนึ่งไปจ่ายอีกที่ จ่ายขั้นต่ำ หลอกตัวเองว่ายังไหว ทั้งที่ในใจรู้ดีว่า ถ้ามีเหตุฉุกเฉินแค่นิดเดียว ผมจบแน่ คืนหนึ่ง ผมนั่งอยู่คนเดียว เปิดดูรายการเดินบัญชี แล้วก็หัวเราะออกมา หัวเราะทั้งที่อยากร้องไห้ ผมไม่ได้โกรธใคร ผมโกรธตัวเอง โกรธที่ไม่รู้ โกรธที่ไม่ถาม โกรธที่คิดว่าตัวเองฉลาดพอ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ผมแค่หนีความจริงเก่ง วันนั้นเป็นวันที่ผมยอมรับอย่างแท้จริงว่า ผมติดลบ ไม่ใช่แค่การเงิน แต่ติดลบความมั่นใจ ติดลบความเชื่อในตัวเอง และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง คนส่วนใหญ่คิดว่าการพลิกชีวิตการเงินต้องเริ่มจากการหาเงินเพิ่ม แต่สำหรับผม สิ่งแรกที่ต้องทำคือ หยุดหลอกตัวเอง ผมหยุดพูดว่าเดี๋ยวดีขึ้น รออีกนิด ขอผ่านเดือนนี้ไปก่อน ผมเริ่มจดทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่เพราะอยากเป็นคนประหยัด แต่เพราะอยากรู้ความจริง และความจริงมันเจ็บมาก เงินไม่ได้หาย มันถูกใช้ไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ กับความอยากชั่วคราว กับการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ทั้งที่ไม่มีใครขอ ผมเริ่มเห็นรูปแบบชีวิตตัวเองชัดขึ้น ผมใช้เงินเพื่อหนีความรู้สึกไม่พอ ผมซื้อของเพื่อปลอบใจ ผมกินแพงเพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และทันทีที่เข้าใจจุดนี้ ผมก็เข้าใจอีกอย่างหนึ่งตามมา ปัญหาการเงินไม่ใช่ปัญหาเงิน มันคือปัญหาความคิด ผมไม่สามารถแก้ชีวิตด้วยสูตรรวยเร็ว หรือคลิป 5 วิธีรวยใน 6 เดือน เพราะปัญหาของผมมันฝังลึกกว่านั้น ผมต้องรื้อระบบความเชื่อใหม่ทั้งหมด ผมเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่าง ทำไมเราต้องมีของแบบนี้ ทำไมเราต้องใช้เงินขนาดนี้ ทำไมเรากลัวการไม่มีเงินมากกว่าการไม่มีอิสระ ผมเริ่มอ่าน ไม่ใช่อ่านเพื่อรวย แต่เพื่อเข้าใจ ผมอ่านเรื่องเงิน เรื่องจิตวิทยา เรื่องพฤติกรรมมนุษย์ แล้วผมก็เจอประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล คุณไม่ได้จน เพราะคุณหาเงินน้อย คุณจน เพราะคุณจัดการเงินไม่เป็น ประโยคนี้ไม่ได้ดูเท่ แต่มันจริงอย่างโหดร้าย ผมเริ่มหยุดโทษรายได้ และหันมาโทษการตัดสินใจของตัวเอง ผมเริ่มใช้ชีวิตช้าลง ไม่ได้เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะไม่อยากพลาดอีก ผมไม่ซื้อถ้าไม่จำเป็น ผมไม่ผ่อนถ้าไม่สร้างรายได้ ผมเริ่มจ่ายหนี้ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความรับผิดชอบ หนี้ทุกก้อนคือบทเรียน และทุกบาทที่จ่ายคือการซื้ออิสรภาพกลับคืนมา มันไม่สนุก มันไม่เท่ และมันไม่เร็ว แต่ทุกเดือนผมรู้สึกเบาขึ้น เหมือนหินก้อนหนึ่งถูกยกออกจากอก และที่สำคัญที่สุด ผมเริ่มเชื่อว่าตัวเองเอาอยู่ ความมั่งคั่งเริ่มจากจุดนี้เอง ไม่ใช่วันที่คุณมีเงินเยอะ แต่วันที่คุณไม่หนีปัญหาอีกต่อไป จากวันนั้นผมไม่ได้ถามว่าจะรวยยังไง แต่ผมถามว่าจะไม่กลับไปติดลบอีกได้ยังไง และคำถามนี้พาผมไปไกลกว่าที่คิด หลังจากวันที่ผมยอมรับว่าชีวิตการเงินตัวเองติดลบ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปชัดมากคือ ผมไม่กลัวตัวเลขอีกแล้ว ก่อนหน้านั้น ผมกลัวการเปิดแอปธนาคาร กลัวใบแจ้งหนี้ กลัวสายโทรศัพท์ที่ไม่รู้จัก แต่พอผมเลือกเผชิญ ความกลัวมันกลับเล็กลง ไม่ได้หายไป แต่มันไม่ใหญ่พอจะคุมชีวิตผมอีก ผมเริ่มเห็นความจริงข้อหนึ่งที่ไม่มีใครบอกตอนเรายังไม่ล้ม คนเราจะไม่จริงใจกับเงิน จนกว่าเงินจะไม่จริงใจกับเรา ช่วงแรกของการตั้งหลัก ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่มีรายได้เพิ่ม ไม่มีเงินก้อน ไม่มีทางลัด มีแค่วินัยที่น่าเบื่อ และต้องทำซ้ำทุกวัน ผมตั้งกฎกับตัวเองง่ายๆ ง่ายจนดูเหมือนไม่ช่วยอะไร 1. เงินทุกบาทต้องมีหน้าที่ 2. ถ้าเงินไม่สร้างคุณค่า มันไม่สมควรอยู่ในชีวิตผม 3. ผมจะไม่ใช้เงินเพื่อหนีความรู้สึกอีกต่อไป กฎพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในเดือนแรกหรือเดือนที่สอง แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนตัวตน ผมเริ่มแยกให้ออกว่าอะไรคือค่าใช้จ่าย และอะไรคือราคาที่เราจ่ายเพื่อความสบายใจชั่วคราว ผมเลิกพยายามดูดีในวันที่กระเป๋าไม่ไหว ผมเลิกแข่งในสนามที่ไม่ได้อยากชนะ และมันแปลกมาก ยิ่งผมหยุดแข่ง ชีวิตยิ่งเบา ช่วงนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่ง แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับข้อจำกัด ซื่อสัตย์กับความจริง ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้ววันหนึ่ง ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ยอดหนี้ลดลง ไม่มากแต่สม่ำเสมอ เงินเก็บยังไม่เยอะแต่ไม่หาย และที่สำคัญ ผมไม่ตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวลเหมือนเมื่อก่อน นี่คือจุดที่หลายคนพลาด พอเริ่มดีขึ้น เรามักรีบกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม รีบให้รางวัลตัวเอง รีบเชื่อว่าเราผ่านแล้ว แต่ผมไม่ทำ ไม่ใช่เพราะผมเข้มแข็งกว่าใคร แต่เพราะผมจำความเจ็บได้ดี ผมจำคืนที่นั่งมองบัญชีติดลบ จำความรู้สึกไร้ค่า จำความอึดอัด จำความกลัว ความทรงจำพวกนี้กลายเป็นเกราะป้องกัน ไม่ใช่แผล ผมเริ่มคิดเรื่องรายได้เพิ่ม แต่ผมไม่ถามว่าจะรวยเร็วได้ยังไง ผมถามว่าอะไรที่ผมทำได้ดี และคนอื่นยอมจ่าย คำถามนี้เปลี่ยนเกม ผมไม่ได้มองหาธุรกิจในฝัน ผมมองหาปัญหาจริงของคนจริงในชีวิตจริง ผมเริ่มจากเล็กมาก เล็กจนคนอื่นไม่มอง แต่ผมมอง เพราะผมไม่ได้ต้องการรวย ผมต้องการยืนได้ด้วยตัวเอง ผมรับงานที่เคยคิดว่าไม่เท่ ทำสิ่งที่เคยคิดว่าไม่คุ้ม แลกเวลา แลกแรง แลกความตั้งใจ และสิ่งหนึ่งที่ผมทำต่างจากเมื่อก่อนคือ เงินที่ได้มา ผมไม่รีบใช้ ผมแยกมันออก ส่วนหนึ่งไปโปะหนี้ ส่วนหนึ่งเก็บ ส่วนหนึ่งลงทุนกับตัวเอง ไม่ใช่ลงทุนแบบเทรด ไม่ใช่ลงทุนตามกระแส แต่ลงทุนกับทักษะ กับความรู้ กับความสามารถที่ไม่มีใครเอาไปจากผมได้ ผมเริ่มเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่เงินในบัญชี แต่มันคือศักยภาพในการหาเงินซ้ำ คนที่มีเงินก้อนแต่ไม่มีทักษะ อาจรวยครั้งเดียว แต่คนที่มีทักษะจะไม่จนตลอดไป ผมเริ่มใช้เวลาศึกษาแทนการเสพ เริ่มสร้างแทนการอิจฉา และตรงนี้เองที่ผมเห็นกับดักอีกแบบหนึ่ง กับดักของคนเริ่มดี มันคือการเปรียบเทียบ พอเราพอมี เราจะเห็นคนที่มีมากกว่า แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ แต่ครั้งนี้ผมเลือกมองต่าง ผมไม่ถามว่าเขามีอะไร ผมถามว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง และผมก็เข้าใจว่าทุกคนมีช่วงติดลบ แค่ไม่ใช่ทุกคนจะเล่าให้ฟัง สิ่งนี้ทำให้ผมเลิกรีบ เลิกกดดัน เลิกเร่ง ผมให้เวลากับกระบวนการ เหมือนให้เวลากับแผล ให้มันหายจริง ไม่ใช่แค่ปิดไว้ รายได้เริ่มนิ่ง หนี้เริ่มเบา ใจเริ่มนิ่ง และนี่คือช่วงที่สำคัญที่สุด แต่คนพูดถึงน้อยที่สุด ช่วงที่คุณต้องเลือกว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม หรือเติบโตไปอีกระดับ ผมเลือกอย่างหลัง ไม่ใช่เพราะโลภ แต่เพราะผมเห็นแล้วว่า ถ้าหยุดพัฒนา ชีวิตจะดึงเรากลับ ผมเริ่มวางระบบ ไม่ใช่แค่ทำงาน แต่สร้างระบบรายได้ ผมเริ่มคิดระยะยาว ไม่ใช่แค่เดือนหน้า แต่ปีหน้าและอีกหลายปี ผมเลิกถามว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ ผมถามว่าสิ่งที่ทำวันนี้ยังสร้างเงินให้ผมในอนาคตไหม คำถามนี้เปลี่ยนวิธีใช้เวลา เปลี่ยนวิธีตัดสินใจ เปลี่ยนวิธีมองชีวิต ผมเริ่มเห็นว่า เงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือผลลัพธ์ ผลลัพธ์ของวินัย ของความอดทน ของการไม่โกงตัวเอง จากคนที่เคยติดลบ วันนี้ผมยังไม่เรียกตัวเองว่ารวย แต่ผมเรียกตัวเองว่า มั่นคงขึ้น และความมั่นคงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือความเชื่อว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะไม่พังเหมือนเดิมอีก เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนแค่บัญชี ผมเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนตัวตน และนี่แหละคือจุดที่ความมั่งคั่งเริ่มก่อตัวจริง ๆ หลังจากที่ชีวิตการเงินเริ่มนิ่ง สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบอย่างชัดเจนคือ ความมั่นคงไม่ได้ทำให้คนมีความสุขโดยอัตโนมัติ มันทำให้หายกลัว แต่ยังไม่ได้ทำให้เป็นอิสระ ผมไม่ต้องกังวลว่าจะจ่ายหนี้ไม่ทัน ไม่ต้องเครียดทุกสิ้นเดือน ไม่ต้องหนีตัวเลข แต่ผมยังต้องตื่นเช้า ยังต้องแลกเวลา ยังต้องถามตัวเองทุกวันว่า ถ้าหยุดทำวันนี้ ชีวิตจะเป็นยังไง คำถามนี้หลอกหลอนผมมากกว่าตอนที่ผมจนเสียอีก เพราะตอนจนผมรู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่ตอนเริ่มดี ผมเริ่มไม่แน่ใจว่านี่คือที่สุดแล้วหรือยัง และตรงนี้เองที่หลายคนติดกับดัก กับดักของคำว่า แค่นี้ก็ดีแล้ว มันฟังดูเหมือนความพอเพียง แต่บางครั้งมันคือความกลัวในคราบของความพอ ผมไม่ได้อยากรวยอวดใคร ผมไม่ได้อยากมีมากกว่าใคร แต่ผมอยากมีทางเลือก ทางเลือกที่จะไม่ทำงาน ถ้าวันหนึ่งผมไม่อยากทำ ทางเลือกที่จะดูแลคนที่รัก โดยไม่ต้องคำนวณตัวเลขในหัวตลอดเวลา อิสระทางการเงินสำหรับผมไม่ใช่การไม่ทำงาน แต่มันคือการไม่ถูกบังคับให้ทำ ผมกลับมาถามตัวเองจริงจังว่า อะไรคือสิ่งที่ถ้าผมทำวันนี้ มันจะยังให้ผลลัพธ์ แม้ผมจะหยุดทำในวันพรุ่งนี้ และคำตอบนั้นไม่ใช่การทำงานหนักขึ้น แต่มันคือการทำงานให้ฉลาดขึ้น ผมเริ่มมองเงินในมุมที่ต่างจากเดิม ก่อนหน้านี้เงินคือสิ่งที่ต้องเอาชนะ ต้องหา ต้องเก็บ ต้องป้องกันไม่ให้หาย แต่ตอนนี้ผมมองเงินเป็นเหมือนพนักงาน ถ้าใช้งานมันถูก มันจะทำงานให้เรา ถ้าใช้งานมันผิด มันจะหายไป
ผมเริ่มจัดการเงินเหมือนจัดการทีม เงินก้อนหนึ่งทำหน้าที่ดูแลชีวิต เงินอีกก้อนทำหน้าที่สร้างอนาคต เงินอีกก้อนทำหน้าที่รับความเสี่ยง ผมเลิกเอาเงินทั้งหมดไปกองไว้ที่เดียวเหมือนเมื่อก่อน และที่สำคัญ ผมเลิกเอาความหวังทั้งหมดไปผูกไว้กับรายได้ทางเดียว นี่คือความผิดพลาดใหญ่ของคนที่เคยจนมาก่อน พอเริ่มมีเราจะยึดแน่น กลัวเสีย กลัวพลาด แต่ความกลัวนี่แหละที่ทำให้เราไม่โต ผมเริ่มเรียนรู้เรื่องการลงทุนแบบช้าๆ ไม่รีบ ไม่ตามกระแส ผมไม่กระโดดเข้าไปในสิ่งที่ไม่เข้าใจ ไม่หวังรวยเร็ว ไม่ฝันหวาน เพราะผมรู้ดีว่าคนที่อยากรวยเร็ว มักจะกลับไปติดลบเร็ว ผมเลือกสิ่งที่เข้าใจ เลือกสิ่งที่รับความเสี่ยงได้ เลือกสิ่งที่ต่อให้พลาด ชีวิตยังไม่พัง และสิ่งหนึ่งที่ผมย้ำกับตัวเองเสมอคือ ถ้าวันนี้ผมนอนไม่หลับ เพราะการตัดสินใจทางการเงิน แปลว่าผมเสี่ยงเกินไป อิสระไม่ควรแลกกับความเครียด ผมเริ่มเห็นผลลัพธ์ช้าๆ ไม่หวือหวา แต่ต่อเนื่อง เงินเริ่มทำงานโดยที่ผมไม่ต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา มันอาจไม่เยอะ แต่มันเสถียร และความเสถียรนี่แหละ ที่ทำให้ผมเริ่มเชื่อว่า ผมกำลังเข้าใกล้คำว่าอิสระจริง ๆ แต่ในช่วงนี้มีศัตรูเงียบอีกตัวหนึ่งโผล่มา ความประมาท พอชีวิตเริ่มสบาย เราจะเริ่มคิดว่าเราเข้าใจทุกอย่างแล้ว ผมเกือบพลาดตรงนี้ ผมเกือบคิดว่าสิ่งที่เคยทำให้ผมรอด จะทำให้ผมรวย แต่ความจริงคือ ทักษะการเอาตัวรอด กับทักษะการสร้างความมั่งคั่งไม่เหมือนกัน การไม่ใช้เงินทำให้คุณรอด แต่การใช้เงินให้เป็นเท่านั้นที่ทำให้คุณโต ผมเริ่มเรียนรู้ที่จะกล้าใช้ แต่เป็นการใช้ที่มีเหตุผล มีแผน และมีเป้าหมาย
ผมใช้เงินเพื่อซื้อเวลา เพื่อซื้อโอกาส เพื่อขยายขีดความสามารถของตัวเอง ผมไม่มองค่าใช้จ่ายแค่ถูกหรือแพง ผมมองว่ามันคืนอะไรให้ชีวิตผม และนี่คือจุดที่ความคิดผมเปลี่ยนอีกครั้ง ผมเลิกถามว่า สิ่งนี้ทำเงินได้ไหม ผมถามว่า สิ่งนี้ขยายชีวิตผมไหม เพราะเงินที่ดีไม่ใช่แค่เงินที่เพิ่ม แต่มันต้องทำให้ชีวิตใหญ่ขึ้น ไม่ใช่แค่วุ่นขึ้น จากคนที่เคยติดลบ ผมเดินทางมาไกล ไม่ใช่เพราะผมเก่ง แต่เพราะผมไม่หนี ไม่หนีความจริง ไม่หนีความกลัว ไม่หนีความรับผิดชอบ อิสระทางการเงินไม่ใช่เส้นชัย แต่มันคือจุดที่คุณเลือกทางเองได้ และเมื่อคุณเลือกได้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อรายได้เริ่มมากขึ้น เมื่อเงินเริ่มงอก เมื่อชีวิตเริ่มไม่ตึงเหมือนเดิม ผมค้นพบความจริงที่โหดอย่างหนึ่ง การมีเงินไม่ยากเท่าการรักษาเงิน คนจำนวนมากหลุดออกจากความมั่งคั่ง ไม่ใช่เพราะโชคร้าย แต่เพราะประมาท พอชีวิตเริ่มดี เราจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งเลวร้ายจะไม่กลับมาอีก และนั่นคือจุดที่มันกลับมาเสมอ ผมเห็นคนเก่ง เห็นคนขยัน เห็นคนฉลาด กลับไปติดลบอีกครั้ง เพราะคิดว่า คราวนี้คงไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่เงินไม่สนใจอดีตของคุณ ไม่สนใจว่าคุณเคยลำบากแค่ไหน มันสนใจแค่ว่า วันนี้คุณจัดการมันยังไง ผมเริ่มระวังตัวมากขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัวจน แต่เพราะผมรู้แล้วว่า ความมั่งคั่งไม่มีวันถาวร ถ้าไม่มีวินัยรองรับ ผมตั้งหลักคิดใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่แค่จะหาเงิน ไม่ใช่แค่จะลงทุน แต่ต้องปกป้องสิ่งที่สร้างมา ผมเริ่มวางขอบเขตชีวิต ขอบเขตการใช้เงิน ขอบเขตการช่วยเหลือ ขอบเขตความคาดหวังจากคนรอบตัว นี่คือเรื่องที่พูดยาก แต่จำเป็นมาก พอคุณเริ่มมี คนจะเริ่มขอ ขอคำแนะนำ ขอโอกาส ขอความช่วยเหลือ ขอบางอย่างที่เขาไม่เคยขอตอนคุณยังไม่มีอะไร ถ้าคุณไม่รู้จักคำว่าพอ คุณจะจนอีกครั้ง แม้รายได้จะสูงกว่าที่เคย ผมเรียนรู้ว่าการให้ที่ไม่มีขอบเขต ไม่ใช่ความใจดี แต่มันคือความไม่รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ผมเริ่มเลือก เลือกช่วย เลือกไม่ช่วย เลือกอธิบาย และเลือกเงียบ ไม่ใช่ทุกคนต้องเข้าใจการตัดสินใจของคุณ และไม่เป็นไรถ้าเขาไม่เข้าใจ อีกบทเรียนหนึ่งที่ผมเจอคือเรื่องตัวตนใหม่ พอฐานะเปลี่ยน ภาพลักษณ์เปลี่ยน ความคาดหวังจากคนอื่นก็เปลี่ยน และอันตรายที่สุดคือ คุณอาจเริ่มเชื่อภาพลักษณ์นั้น ผมเตือนตัวเองเสมอว่า ผมไม่ได้ฉลาดขึ้นเพราะมีเงิน และไม่ได้เก่งขึ้นเพราะรายได้มากขึ้น เงินไม่ได้ทำให้ผมเหนือกว่าใคร มันแค่ขยายสิ่งที่ผมเป็นอยู่แล้ว ถ้าผมประมาท เงินจะขยายความพลาด ถ้าผมมีวินัย เงินจะขยายความมั่นคง ผมเริ่มกลับไปทำสิ่งเดิมที่เคยช่วยผมตอนติดลบ จด ทบทวน ตั้งคำถาม และตรวจสอบตัวเองเสมอ ไม่ใช่เพราะผมกลัวจน แต่เพราะผมเคารพเส้นทางที่ตัวเองเดินมา อีกเรื่องหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดคือ ความเหงาของการเติบโต เมื่อคุณเปลี่ยน บางคนจะหายไป บางความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะใครผิด แต่เพราะจังหวัดชีวิตไม่ตรงกัน ถ้าคุณฝืน คุณจะกลับไปเล็ก เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่โตไปกับคุณ และราคาที่คุณจ่ายอาจเป็นทั้งเวลา พลังงาน และอนาคต ผมเลือกยอมเหงาบางช่วง เพื่อไม่ต้องกลับไปลำบากทั้งชีวิต ผมเลือกอยู่กับคนที่ไม่ดึงผมกลับ แต่ช่วยเตือนผมเวลาผมจะหลงทาง เมื่อคุณเริ่มมั่งคั่งจริง ศัตรูไม่ใช่ความจน แต่คืออีโก้ อีโก้ที่ทำให้คุณคิดว่า คุณรู้หมดแล้ว คุณไม่ต้องฟังใคร คุณไม่ต้องระวัง และอีโก้นี่แหละ ที่ทำลายอาณาจักรมานับไม่ถ้วน ผมไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้น ผมจึงกลับมานอบน้อมกับกระบวนการ กับตัวเลข กับความจริง ผมไม่ได้พยายามโตเร็วขึ้น ผมพยายามล้มยากขึ้น เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การขึ้นสูงที่สุด แต่คือการไม่ตกแรงอีก จากคนที่เคยติดลบ วันนี้ผมรู้แล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณได้มา แต่วัดจากสิ่งที่คุณไม่ยอมเสียไปอีก และทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่บทสรุป เพราะความมั่งคั่งถ้ามันหยุดอยู่แค่ตัวคุณ มันจะเล็กเกินไป
เมื่อผมหันกลับมามองเส้นทางทั้งหมด จากวันที่ชีวิตการเงินติดลบ จนถึงวันที่เริ่มเรียกตัวเองได้ว่ามั่นคง ผมพบว่าความมั่งคั่งไม่ได้เปลี่ยนแค่บัญชีธนาคาร แต่มันเปลี่ยนวิธีที่ผมมองโลก มองคน และมองตัวเอง ในช่วงหนึ่งของชีวิต ผมเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งมีเงินพอ ผมจะมีความสุข แต่ความจริงคือ เงินไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข มันแค่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้ชัดขึ้น ถ้าคุณว่างเปล่า เงินจะขยายความว่างเปล่านั้น ถ้าคุณกลัว เงินจะขยายความกลัว ถ้าคุณมีคุณค่า เงินจะขยายคุณค่า และนั่นทำให้ผมเริ่มถามตัวเองคำถามที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่เรื่องเงินอีกต่อไป ผมถามว่าผมอยากเป็นคนแบบไหน เพราะสุดท้ายแล้ว เงินจะพาคุณไปได้ไกลแค่ตัวตนของคุณเท่านั้น ผมเคยเห็นคนที่รวยมาก แต่ใช้ชีวิตเหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง หนีความว่าง หนีอดีต หนีตัวเอง ผมไม่อยากเป็นแบบนั้น ผมไม่อยากใช้เงินเพื่อกลบความรู้สึกเหมือนที่เคยทำในวันที่ติดลบ ผมอยากใช้เงินเพื่อสร้างพื้นที่ให้ชีวิตหายใจ เมื่อคุณเริ่มมีพอ คุณจะเจอคำถามใหม่ที่ไม่มีใครบอกล่วงหน้า คุณจะเริ่มสงสัยว่าทั้งหมดนี้มันเพื่ออะไร และถ้าคุณไม่ตอบคำถามนี้ให้ชัด ความมั่งคั่งจะกลายเป็นภาระแทนที่จะเป็นอิสรภาพ ผมเริ่มใช้เงินในแบบที่ต่างจากเมื่อก่อน ไม่ใช่เพื่ออวด ไม่ใช่เพื่อแข่งขัน ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์อะไร แต่เพื่อสนับสนุนชีวิตในแบบที่ผมเชื่อ